นี่ดอกอะไรนะเขาเรียกว่าดอกอะไรวะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอดอกไม้สวยมากเห็นไหมคะ
อืมหอมหอม
พี่ต๋องบอกว่าหอมด้วยอ่ะหอมเลยหอมโชว์โอ้โห ดูสิคะความสวยของเขาดูเต็มๆเอาสวยๆ <laughs> ทั้งดอกไม้ทั้งคนสวยค่ะตอนนี้ ดูนะคะ สวยมากค่ะ
แพ้เกสรดอกไม้เสือกดมดอก
เขากำลังบานค่ะสองต้นอันนี้ไม่รู้เรียกอะไรกาดีเนียไหมบ้านเรา คิดว่านะ
บ้าการเรียนภาษาอังกฤษ
จะอย่า โอ้หอมหอมด้วยหอมด้วย ดูเต็มๆนะ หอมด้วยกัน
เสือกเกิดมาเตี้ยอีก
เออโอ้ยหอมจริงๆค่ะ
หอม
หอมมากๆเลยต้นเขานะคะ
หอมเหมือนน้ำหอมเลย ดอกอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
นี่นะคะนี่อันนี้เป็นเชอร์รี่เหมือนเดิมค่ะดอกเชอร์รี่
เชอรี่เชอรี่พอต
เราเราเห็นต้นข้างหน้าเราเขามีสีชมพูค่ะ เมื่อกี้สีขาวใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน สวยมาก ตอนนี้ อยากให้ทุกคนเห็นนะคะวันนี้เราจะโชว์เต็มๆโชว์เต็มๆกับดอกไม้ของเรา อ่ะพี่ตองไปดมโชว์อีกเดียว <laughs> วันนี้มีคนไปดมโชว์ให้เราดูนะคะ ดูค่ะ
โอ้สีเหมือนกันเลยว่ะ
โนอันนี้เป็นสีพิงค์ เห็นไหมคะ
อันนี้อันนี้ไม่หอม
อันนี้ไม่หอมอันนั้นสีขาวหอมเป็นตระกูลเดียวกันค่ะ
แค่ตระกูลเดียวกันแต่ไม่หอมไหม
โอ้โหดูสิคะความสวยของเขาเดี๋ยวเราจะขอ จอนานๆสวยมากค่ะ
ไอ้สวยแต่รูปจูบไม่หอม มีเจ้าของบ้านเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขามาออกมาด่า
ที่บ้านเราไม่มีนะคะดอกไม้แบบนี้นะคะ
ฮะ
มีแต่ที่นี่นะคะเพราะว่าแล้วเขาจะบานช่วงนี้เท่านั้นค่ะ ก็คือช่วงของไอ้สปริงของที่นี่นะคะ
สามวันก็ร่วงแล้วค่ะ
โอ้โหดูดู เราจะซูมใกล้ๆเห็นไหมคะ โอ้โหดอกของเขา
สวย
ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากเลยนะคะวันนี้เราเดินมาเจอแบบสุดๆของความงามนะคะ เราให้ดูเต็มๆนะคะ ซูมใกล้ๆแบบดอกต่อดอกเลยนะคะ
เออแปลกทำไมไม่หอมวะ
โอ้โห อืม อาจจะเป็นสีของเขา สีขาวนั้นหอมมากเลยเนาะเมื่อกี้นะ
อืม
เอาเปิ้ลจะถ่ายช้าๆให้ดูนะคะ สวยมากค่ะ ต้นกำลังบานต้นไม่ใหญ่นะคะเขาต้นเล็กนะคะต้นเล็กนะคะแต่เขาบานเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้พี่ รอหน่อย beautiful โอ้กลัวเจ้าของบ้านเขาออกมาว่านิดนึง
เดี๋ยวเขาไล่เอา
ไม่ไล่ไม่ไล่เรายังเห็นอยู่ สวยๆนะคะ สวยมากๆเดี๋ยวรอหนูหน่อยเพราะว่าหนูต้องใช้เวลานิดนึง เราจะซูมให้เห็นดอกต่อดอกนะคะ โอ้โห ดูความสวยงามของเขา แต่อันนี้พี่ต๋องบอกว่าไม่หอมนะคะ แอปเปิลก็ไม่ได้กลิ่นหอมเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะเป็นที่สีเขา แต่ตรงโน้นสีขาวเมื่อกี้นี่หอมมากค่ะ อันนี้จะเป็นสีพิงค์ค่ะ กับสีไอ้ขาวขาวหน่อยๆ แล้วก็เป็นสีพิงค์ สวยจริงๆค่ะ ดูยอดของเขา ต้น มันจะให้เห็นถึงยอดเขาเลยนะคะ ความงามของเขาค่ะ เสียดายวันนี้ยังไม่มีแดดดีเท่าไหร่นะคะ ความจ้าของเขาก็ไม่ค่อยมี เห็นไหมคะ ดอกเล็กๆ เห็นไหมคะ Hello <laughs> สวยมากค่ะ เจอคนเดินทางเหมือนกัน เดี๋ยวจะวนอีกหนึ่งหนึ่งรอบนะคะ ให้ดูกันเต็มๆนะคะ แค่ต้นไม้ต้นเดียวนี่ทำให้คนมีความสุขทั้งหมู่บ้านนะคะ เห็นไหมคะ จะออกมาไกลๆต้นของเขาจะใหญ่ข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เป็นโชคดีของเรานะคะ ผ่านมาทางนี้พอดีนะคะ จะเห็น โอ้โห ความสวยงามนี่ ถ้าใครชอบดอกไม้นะคะ เหมือนเหมือนสวรรค์นะคะ ต้นนี้เขาสูงมากด้วย ข้างบนยอดเห็นไหมคะ
I was on there for half an hour, and in that half an hour, such a right grumpy because I basically went in there, I put my headphones on and then um,
มัน ก็ใส่ ยอดเลย เรานะ คนผ่านไปแล้ว เดี๋ยวแอปเปิลจะให้มองเห็นเต็มอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นของเขา ต้นของเขาจะใหญ่แบบอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห สุดยอด โอเคค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เต็มๆให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวมีอะไรสวยๆเรามาแบ่งกันดูอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ